มาดูท่อน intro ครับเพลงนี้ของ เทียรี่ ร้องไห้กับเดือนครับ เพลงนี้ใน key G ครับเริ่มต้นด้วยสาย 5 ช่องที่5 hammer on มา 7 ลงไปสาย 4 ช่องที่ 5 แล้วก็มาช่องที่ 7 สไลด์มา 9 ถอยหลังช่องที่ 7 แล้วก็มาถอยมาช่องที่ 5 อีกครั้ง แล้วมาช่องที่ 7กด off มา 5 แล้วก็ นิ้วชี้ขึ้นมาสาย 5 ช่องที่ 5 สไลด์มา 7 จากนั้นลงมาสาย 3 ช่องที่ 7 สไลด์มา 9 ถอยมาช่องที่ 7 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 7 สไลด์มา 9 ถอยมาช่องที่ 7แล้วถอยมาช่องที่ 5 ของสาย 4มาดูท่อนโซโล่กลางครับ เริ่มต้นด้วยสาย 5 ช่องที่ 5 hammer on มา 7 ลงไปสาย 4 ช่องที่ 5 ช่องที่ 7 สไลด์มา 9 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 7 สไลด์มา 9 ถอยหลังช่องที่ 7 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 7 สไลด์มา 9 ถอยหลังช่องที่ 7 5 แล้วมาช่องที่ 7 แล้วสไลด์มา 9 ถอยมาช่องที่ 5 ของสาย 4 ขึ้นมาสาย 5 ช่อง 5 ครับออกมา 7 แล้วลงมาสาย 4 ช่อง 5จากนั้นก็มาสาย 4 ช่องที่ 7 สไลด์มา 9นะครับ ลงมาสาย 3 ช่องที่ 7 ตรงนี้ครับเอาใหม่นิดหนึ่ง จากนั้นก็สไลด์ 7 มา 9 ถอยหลังมาช่อง 7 แล้วขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 7 สไลด์มา 9 7 5 7 จากนั้นก็เป็นเสียงแตกครับ สาย 4 ช่องที่ 12 ดีดสองครั้ง hammer on มา 14 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 12 สาย 3 ช่องที่ 14 ดันหนึ่งเสียง ลงไปสาย 2 ช่องที่ 15 ดันหนึ่งเสียง คลายลงมา ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 14 ดัน คลายลงมา ถอยมาช่องที่ 12 14 นะครับ ต่อไปเลยครับ ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 12 ครั้ง hammer on มา 14 สาย 3 ที่ 12 ก็ 14 12 hammer on 14 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 12 hammer on มา 14 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 15 ดันหนึ่งเสียง ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 14 ดัน ถอยมาช่องที่ 12 จากนั้นเราก็จะสไลด์สาย 2 ช่องที่ 17 สาย 1 ช่องที่ 15 ขึ้นมาสาย 2 ที่ 17 หาข้อทาบสาย 1 ช่องที่ 17 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 17 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 19 ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ